นะคะ choose the right personal pronoun นะคะ ก็คือเลือก pronoun ให้ถูกต้องนะคะ ก็จะมี pronoun ให้นักเรียนเลือกข้อละ สาม ตัวนะคะ อย่างข้อที่ หนึ่ง นะคะ อย่างข้อที่ หนึ่งอ่า is my friend อ่า my friend อันนี้พูดถึงพูดถึงเพื่อนนะคะ เพื่อนมีแค่หนึ่งคน มีให้เลือกคือคำว่า I he they นักเรียนเลือกตัวไหนคะ เพื่อนหนึ่งคนนะคะ ใช้คำว่า he นะคะ He is my friend เขาเป็นเพื่อนของฉันนะคะ ต่อไปค่ะ I he it อ่า a red skirt red skirt คือกระโปรงสีแดง กระโปรงสีแดงใช้อันไหนดีคะ I he หรือ it คะ ใช้ it นะคะ ต่อไป a new pen นะคะ a new pen ปากกา ปากกาใหม่นะคะ ปากกามีหลายด้ามด้วยเติม s we I they เลือกใช้ตัวไหนดีคะ they ค่ะ ต่อไป wild animal wild animal แปลว่าสัตว์ป่านะคะ ใช้ตัวไหนดีคะ it ได้ไหม ใช้ it ไม่ได้นะคะ ข้อนี้ เพราะว่า animal เป็นพหูพจน์ ดังนั้นนักเรียนต้องใช้คำว่า they นะคะ They are wild animal ต่อไปนะคะ An orange book an orange book an orange book แปลว่า หนังสือเล่มสีส้ม คำว่า an แปลว่ามีเล่มเดียวนะคะ ฉะนั้นใช้คำว่า it นะคะ ต่อไปค่ะ ฝั่งนี้บ้างนะคะ fat นะ fat นักเรียนสังเกตคำว่า is นะคะ is เป็นเอกพจน์ เอกพจน์ใช้กับตัวไหนได้บ้าง we she I อ่า แค่นี้ก่อนนะคะ we เป็นพหูพจน์ I ต้องใช้กับ an ดังนั้นตรงนี้เป็น is นักเรียนโฟกัสไปเลยคำว่า she ค่ะ She is fat ต่อไปค่ะ very old อ่า นักเรียนสังเกตคำว่า are เมื่อกี้ครูบอกว่า is เป็นเอกพจน์ are เป็นพหูพจน์ ถ้าเป็นพหูพจน์ประธานก็ต้องเป็นพหูพจน์ด้วยนะคะ ตัวไหนเป็นพหูพจน์คะ he they หรือ I คะ they นะคะ he เป็นเอกพจน์นะคะ ต้องใช้คำว่า they เป็นพหูพจน์นะคะ They are very old ต่อไปค่ะ อ่า นักเรียนเจอคำว่า am เห็นไหมคะ ถ้า am ใช้ตัวไหนคะ I I am a queen ฉันเป็นพระราชินีนะคะ ต่อไปค่ะ are นะ are เป็นพหูพจน์ ใช้ตัวไหนดีคะเป็นพหูพจน์ she กับ he เป็นเอกพจน์ ดังนั้นต้องใช้คำว่า they นะคะ they are ต่อไปค่ะ สุดท้ายข้อที่ สิบ ค่ะ มีตัว are อีกแล้ว มี are อีกแล้ว ฉะนั้นถ้ามี are นักเรียนต้องเลือกตัวที่เป็นพหูพจน์ ตัวไหนเป็นพหูพจน์คะ มีสองตัวคือ we กับ they นะคะ red apple red apple apple สีแดง เราเป็นแอปเปิลสีแดงหรือพวกมันเป็นแอปเปิลสีแดงดีคะ นะคะ ข้อนี้เป็นคำว่า they นะคะ อ่านประโยคอีกครั้งหนึ่งนะคะ He is my friend. It is a red skirt. They are new pens. They are wild animals. It is an orange book. She is fat. They are very old. I am a queen. They are men. They are red apples.